ไทยพบเบลเยียม เปิดสถิติ 5 ครั้งหลังสุด ไทยชนะ 1 เบลเยียมชนะ 4 สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับที่ 15 ของโลก ที่กำลังลงแข่งขันในศึกเนชั่นลีก 2022 ที่ประเทศตุรกีนะครับ โดยสาวไทยลงสนามมาแล้ว 2 นัด และสามารถเก็บชัยชนะ 2 นัดรวด เริ่มจากชนะบัลแกเรียไป 3-0 เซต ต่อด้วยชนะเซอร์เบีย 3-2 เซต และมีโปรแกรมการแข่งขันในนัดที่ 3 ซึ่งจะพบกับเบลเยียมอันดับที่ 13 ของโลกนะครับ ในวันนี้คือวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายนนี้เวลา 17 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติ 5 ครั้งหลังสุดไทยเบลเยียมกันนะครับ วันที่ 18 มิถุนายน 2011 นะครับ เบลเยียมชนะไทย 3-1 เซตในศึกเนชั่นลีกนะครับ 30 พฤษภาคม 2019 เบลเยียมชนะไทย 3-0 เซตในศึกเนชั่นลีกนะครับ 14 มิถุนายน 2018 เบลเยียมชนะไทย 3-1 เซตในศึกเนชั่นลีก 12 กรกฎาคม 2015 ไทยชนะเบลเยียม 3-1 เซตในศึกเวิลด์กรังด์ปรีซ์นะครับ และวันที่ 3 กรกฎาคม 2014 นะครับ เบลเยียมชนะไทย 3-0 เซตในศึกกระชับมิตรนะครับ อันนี้ก็เป็น สถิติพบกัน 5 ครั้งหลังสุดไทยเบลเยียมนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ 5 โมงเย็นต้องรอลุ้นผลกันนะครับสำหรับ นักตบสาวไทยรุ่นใหม่นะครับ จะสามารถเอาชนะเบลเยียมได้หรือเปล่านะครับ ต้องไปดูลุ้นผลกันนะครับ เอาแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเธอด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆ ที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ